างสมาคมประกันวินาศภัยไทยออกมาเตือนบริษัทประกันทุกๆแห่งเลยนะครับต้องเฝ้าระวังสถานะเงินกองทุนด้วยหลังจากที่เกิดกรณีของเอเชียประกันภัยไปแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะซ้ำรอยครับเพราะว่าพบว่าเบี้ยประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบนั้นน้อยกว่ายอดเคลม สองถึงสาม เท่าตัวครับ นายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยเผยว่ายอดเคลมสินไหมประกันภัยโควิดทั้งระบบจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสูงกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยประเมินว่าสิ้นปีนี้ยอดเคลมอาจจะสูงแตะที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ล้านบาทและจะแตะที่ระดับ ยี่สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนบริษัทประกันวินาศภัยที่ขายประกันภัยโควิดประเภทเจอจ่ายจบ ซึ่งถือว่านี่เป็นสัญญาณอันตรายนะครับเพราะว่าตามหลักการประกันภัยการรับเสี่ยงภัยใดเสี่ยงภัยหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับเงินกองทุน ขณะที่ปัจจุบันกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบส่วนใหญ่ยังต้องคุ้มครองตามระยะเวลากรมธรรม์ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้า สมาคมก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดการระบาดของโควิดรอบใหม่ธุรกิจประกันวินาศภัยอาจจะรับมือไม่ไหวเพราะว่าเบี้ยประกันโควิดที่บริษัทประกันรับไปมีเพียงหมื่นกว่าล้านบาทเท่านั้นนะครับ